การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันครับ ว่าในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในวันอาทิตย์ หรือเกิดในวันใดนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดและวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามโหราศาสตร์ไทยครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ต้องบอกว่าในเรื่องของดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น ดูแล้วจะไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่นักนะครับไพ่สองเหรียญเนี่ยจะเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของการที่คนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะเจอกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างนะครับทำให้การทำงานดูแล้วสะดุด ดูแล้วไม่ราบรื่นอย่างที่ควรจะเป็นครับ ในเรื่องของการเจรจาการต่อรองหรือว่าการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะไปตกลงหรือว่าเจรจากับใครในเรื่องงานพูดจาตกลงการปากเปล่าไม่ได้ครับ ในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ ควรจะเซ็นสัญญาควรจะตกลงกันเป็นลายลักษณ์อักษรให้เรียบร้อย ไม่อย่างนั้นให้ระวังในเรื่องของคู่สัญญาหรือว่าคู่ค้าที่คุณต้องเจรจาด้วยนั้นจะเปลี่ยนใจหรือบิดพริ้วได้นะครับในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น แม้มีเกณฑ์ที่จะเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องงาน แต่ก็จะเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหาที่จะผ่านพ้นไปได้ สามารถที่จะเอาชนะได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะต้องอดทนให้มากครับแต่ภายใต้ความท้าทายเหล่านี้หรือว่าภายใต้อุปสรรคปัญหาที่คนเกิดวันอาทิตย์จะต้องเผชิญนั้น เราก็จะพูดถึงในเรื่องของการที่คนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงานนะครับ โดยสิ่งที่จะดึงดูดเอาโอกาสดีๆในเรื่องงานที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ นั่นก็คือศักยภาพหรือว่าความสามารถพิเศษบางอย่างนะครับ หรือว่าพรสวรรค์ที่มาจากตัวคนเกิดวันอาทิตย์เองนั่นแหละครับ สามข้อนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้น โคจรไปพบกับโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ ที่จะได้พบเจอในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับเอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านไปขอให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้น ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้สักอย่างนะครับ อุปสรรคปัญหาใดเข้ามาก็ขอให้เปลี่ยนแปลงอุปสรรคปัญหาเหล่านั้น ให้กลายเป็นโอกาส ให้กลายเป็นสิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ช่องทางหรือว่าสิ่งที่เป็นบันไดที่พาคุณไปสู่ความสำเร็จให้ได้นะครับ เอาใจช่วยครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างนะครับ ว่า สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น มีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้าเยอะ และก็มีเงินไหลออกไปเยอะด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่เก้าคทาจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ที่เรียกได้ว่าหาเงินเก่งครับ แต่ก็จะใช้เงินเก่งด้วยเช่นกันนะครับในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมองเห็นช่องทาง มองเห็นโอกาสใหม่ๆทางการเงิน หรือว่ามองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินนะครับ เป็นจำนวนมากไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับ หรือว่ามีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายไปสมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะว่าไปแล้วคนเกิดวันอาทิตย์การเงินคล่องตัวครับ แต่จะเป็นลักษณะของเงินหมุนก็คือเมื่อมีเงินเข้ามาก็จะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไป เก็บเงินไม่อยู่ครับ นี่คือสิ่งที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะต้องระวังให้ดีนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ไพ่ราชินีแห่งถ้วยนั้นจะพูดถึงการที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับความโชคดีที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ บางคนที่กำลังเป็นหนี้เป็นสินหรือว่ามีภาระปัญหาค่าใช้จ่ายต่างๆอยู่ ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองไม่ว่าจะเป็นโดยทางตรงหรือว่าโดยทางอ้อมจากผู้คนรอบข้างนะครับ โดยเฉพาะถ้าถามถึงในเรื่องของโชคลาภนะครับ หรือว่าในเรื่องของดวงชะตาโชคลาภที่เกี่ยวพันกับการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์แล้วแล้วก็ก็ต้องบอกว่าในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงโชคลาภของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีความสัมพันธ์กับธาตุน้ำครับ เพราะฉะนั้นหากใครที่คิดจะเสี่ยงโชคนะครับ ในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ก็ให้ดูว่าให้สัมพันธ์กับธาตุน้ำไว้เป็นสำคัญครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างครับว่า สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ครับในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าไพ่ The Hangman นั้นจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์และคู่รักว่าไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ ให้ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะต้องเดินมาถึงจุดที่เป็นทางแยกจุดที่ต้องตัดสินใจนั่นเอง คนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ระหว่างคนเกิดวันอาทิตย์กับคนรักนั้น จะถึงจุดที่เรียกได้ว่าต้องระวังความขัดแย้งครับ ระวังความไม่เข้าใจกันที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ รวมถึงให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นระมัดระวังนะครับ ปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ คนที่คบหาดูใจกันอยู่ก็จะอยู่ในจุดที่จะต้องตัดสินใจเผชิญกับปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับสำหรับใครที่คบหาดูใจกันอยู่แล้ว จะอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ จะเลิกก็เลิกไม่ได้ครับ จะคบต่อก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีความสุขเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะต้องจับมือคนรักให้แน่นๆ แล้วก็พากันฝ่าฟันปัญหาความรักความสัมพันธ์ไปให้ได้นั่นเองนะครับ ไพ่สามเหรียญจะพูดถึงประสบการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือสถานการณ์ที่ร้ายนะครับ ที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ ก็เรียกได้ว่าจะทำให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นเติบโตขึ้นและได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง นั่นเองครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์นะครับ ที่จะได้เริ่มต้นหรือว่าจะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับ คงยังจะต้องรอคอยต่อไปก่อนครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ก็จบลงนะครับสำหรับคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดข้อเตือนใจสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ครับสำหรับวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์ท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี อาจารย์ปอใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพร ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ และฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ